แปลงนี้ตัดมาห้าวันแล้วครับ ยังเข้าเข็นไม่ได้เลย ฝนตกตลอดเลย แถมโรงงานปิดอีกต่างหาก เปิดอีกทีวันที่ยี่สิบสามนู่น แต่บรรยากาศวันนี้ก็ ก็เหมือนจะโล่งแล้วฮะ โล่งแล้ว น่าจะ น่าจะเข้าเข็นได้ คิดว่าถ้าอีกสักสามวันฝนไม่ตกเพิ่มก็น่าจะเข็นได้ ตอนนี้ก็รอ รอให้ดินแห้ง สังเกตได้ว่าดิน ดินมีความชื้นค่อนข้างสูงทีเดียว ดินมีความชื้นมากเลย ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะครับ เหลืออีกเยอะทีเดียว เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะไล่ภาพให้ดู ยังเหลืออีกเยอะเลย ตัดต้องมีมันเกือบสามวันนะก็จะเสร็จ อันนี้ อันนี้เป็นอ้อยที่ตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้วก่อนหน้านี้ช่วงหนึ่ง